ผู้มีบุญญารวมใจกันมาสร้างโลกสวัย ให้งามอำไพด้วยศีลธรรมคำจุนโลกลา ดังเทพบุตรเทพธิดา ย่อยกพระศาสนาด้วยใจศรัทธา ศาสนารุ่งเรืองสืบไป
ช่าง
จากการที่เข้ามาอบรมในวันนี้ดิฉันได้รับความปลื้มปิติประทับใจเป็นอย่างยิ่งในการที่ได้สร้างบุญบารมีให้กับคนที่ได้มาร่วมอบรมแล้วก็จะนำไปปฏิบัตินะคะให้กลายเป็นอุบาสกอุบาสิกาแก้วที่ทำประโยชน์ให้กับทางพระพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ได้ประโยชน์จากการฟังธรรมและได้ประโยชน์จากการนั่งสมาธิก็จะเป็นกิจกรรมที่พี่น้องชาวพุทธได้รู้และก็ลึกซึ้งในพระพุทธศาสนาครับ
อุบาสกอุบาสิกาแก้วเนี่ยจะได้มีความรู้ในเรื่องของบุญเรื่องของบาป เข้าใจในการดำเนินชีวิตสามารถดำเนินชีวิตได้ถูกต้องตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดโครงการที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อคิดขึ้นมาเนี้ยก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อสาธุชน ทั่วแผ่นดินเลยทีเดียวนะครับ
งดงามนุ่งห่มอาภรณ์สีขาวพร่างพราวราวดังชาวสวรรค์ผู้มีบุญญางดงามด้วยศีลธรรม สร้างสรรค์โลกนี้ให้เป็นโลกแก้ว
เป็นบุญกุศลเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้รับความกรุณาจากวัดพระธรรมกายซึ่งท่านได้ ให้กฐิน ทั่วประเทศ สามหมื่น กองเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งขึ้นไปค่ะ
กฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่นวัดได้มาแบบอัศจรรย์เลยครับต้องอาศัยสาธุชนให้มาร่วมกฐินให้มากๆครับประสานให้เป็นทีมเดียวกัน
การจัดทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย สามหมื่น วัดนี่น่าจะเป็นการเกิดขึ้นครั้งแรกของประเทศไทยหรือของโลกเลยก็ได้ที่จะทำให้ประชาชนทั่วไทยนะครับทั้ง สามหมื่น วัดมีโอกาสได้ทำบุญใหญ่ทำหน้าที่ของตนเองตามเจตนารมณ์ที่ได้เกิดมาได้อย่างสมบูรณ์ถือว่าเป็นโครงการที่สุดยอดจริงๆครับผม
ปลื้มใจจริงปลื้มจริงนาอุบาสิกาอุบาสกแก้วงามเพลิดเพลิวพร้อมใจกันม สร้างบุญ อุปถัมภ์บำรุงวัดวาพระศาสนามิให้เสื่อมสูญค้ำจุนให้คงอยู่ตราบนานเท่านาน
ฝากในใจให้หลวงพ่อบอกว่าให้หลวงพ่อสุขภาพแข็งแรง
ท่าน
พอได้ยินว่าหลวงพ่อจะถวายพระกฐินสามหมื่นวัดท่านตื่นใจเลย ขอบพระคุณหลวงพ่อมากที่หลวงพ่อได้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้ญาติโยมทั่วบ้านทั่วเมืองได้มาทำบุญค่ะ
คุณหลวงพ่อธรรมชโยเนี่ยท่านมีเมตตาต่อลูกๆนะครับถ้าหากว่าไม่มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยชีวิตของเราก็ไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษท่านทำให้ชีวิตของเรานี่มีความปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีความปิติสุขในการสร้างบารมีตามนโยบายต่างๆของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ท่านคืออุบาสกผู้ยอยกพระศาสนา
ท่านคืออุบาสิกาผู้ศรัทธาพระรัตนตรัย
อยู่ยืนยงทำรงสืบสานปณิธานศรัทธาเลื่อมใส ฟื้นฟูศีลธรรมทั่วไทยทุ่มกายใจสร้างบารมี อยู่ยืนยงทำรงสืบสานปณิธานศรัทธาเลื่อมใส ฟื้นฟูศีลธรรมทั่วไทยทุ่มเทกายใจ สร้างบารมี